ลองจินตนาการถึงเมืองที่ผู้คนเต้นรำไม่หยุดจนกระทั่งพวกเขาเสียชีวิต นี่คือโรคเต้นระบำปีศาจปี 1518 ที่เมืองสตาร์บูร์กประเทศฝรั่งเศส ในเดือนกรกฎาคม ปี 1518 ฟราวทอฟเฟีย เริ่มเต้นรำอย่างบ้าคลั่ง ไม่นานก็มีผู้คนหลายร้อยคนเข้าร่วม พวกเขาเต้นรำอย่างควบคุมไม่ได้ เป็นเวลาหลายสัปดาห์ บางคนถึงกับล้มลงจากความอ่อนเพลีย หัวใจวาย หรือโรคหลอดเลือดสมอง อะไรคือสาเหตุ ทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดคือ ภาวะฮิสทีเรียหมู่ ซึ่งเกิดจากความเครียดทางจิตใจอย่างรุนแรง จากความอดอยาก โรคระบาด และความยากจนในยุคนั้น บางคนก็เชื่อว่าเกิดจากพิษของเชื้อราเออร์กอตในขนมปัง สิ่งที่น่าตกใจคือ ทางการในตอนแรกกลับส่งเสริมให้เต้นรำมากขึ้น โดยเชื่อว่าจะช่วยรักษาได้ แต่กลับทำให้สถานการณ์แย่ลงไปอีก โรคเต้นระบำปีศาจยังคงเป็นปริศนาทางประวัติศาสตร์ที่น่าขนลุก และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งระหว่างจิตใจและร่างกายของเรา